ผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดถอยห่างจากเส้นประสีขาวด้วยค่ะโปรดทราบค่ะผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดถอยห่างจากเส้นประสีขาวด้วยค่ะ ในชานชาลาสุดขบวนเลยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ชานชาลาทางที่หนึ่ง เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสาม นำส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพสู่ปลายทางสถานีตรัง ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านคืนจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะ